สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลออลสเวนส์คานสวีเดนนะครับ คู่ระหว่างโกเตนบอกนะครับปะทะกับฮัมมาบี้นะครับ แต่กันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผม โกเตนบอกนะครับ สะกดคำว่าชนะไม่ได้มา สิบห้า เกมในทุกรายการนะครับ ห่วยจนไม่รู้จะห่วยยังไงแล้วนะครับทำให้อยู่ไกลถึงอันดับที่ สิบสอง ของตารางเลยครับ ส่วนทางฮัมมาบี้นั้นก็แผ่วลงเช่นกันนะครับ บอลลีกนะครับ เก็บชัยไม่ได้มา สาม เกมซ้อนแล้วนะครับ ตอนนี้รั้งอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางแล้วครับผม มาเกมนี้นะครับ เรทบอลเปิดให้มาเสมอฮัมมาบี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ วางฮัมมาบี้ไปโลดนะครับ ยังไงก็ดีกว่าโกเตนบอกอยู่แล้วนะครับ ส่วนโกเตนบอกนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับ อย่าไปเชื่อใจพวกเขาเลยละครับผม ถึงจะได้เล่นในรังที่คุ้นเคยนะครับ แต่ก็ไม่มีราศีกับ สาม แต้มเลยสักนิดนะครับ สู้สวนทานไปอยู่กับฮัมมาบี้จะมีลุ้นทำกำไรมากกว่าเยอะเลยนะครับ เอาละครับ ฟันธงนะครับ อยู่ฮัมมาบี้ ขยี้ชัยครับผม วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง